này bọc lãng chứ này là quần mưa đã chết mày đây là ngọ ừ. chị kèm sẽ nằm mạnh hết bỏ vậy kèm có đẹp không à đập bàn đốc chôm nữa. Cái đó, đó ừ. cái súng mỏ đã biết lâu đó là ngu cái nó của ừ. mỏ

กรบตัมมากมาไม่ขึน้นเองนะคะนี่ว้าวสงียบเงียบสวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องทักทายสวัสดีหลังจากที่ว่ามาหาเฮ็ดเนาะต่อคลิปนี้อีกหาเฮ็ดได้นมใหม่พอแล้วก็ปอกสิแกงมั้งมีปอกสิแกงใสจนมใหม่ใจเฮ็ดจังหน่อยได้หน้าหนึ่งปลาเหลือยงพุ่งเงาปอกนมใหม่พี่น้อง แต่ว,ว่าสไลด์ผ้าเปลือกมันลงเลยแล้วเปลือกมันบาดมือมันทางเหลือเนาะก็เลยไปติดนอนแล้วไปเดทายเบิรงนแซมตอนปอกพี่น้องมียายปอกคนปอกเนาะขาติดบาดจนพันปอกแล้วพันจนมาทามนอนสิเอาผืนตบแก้ใส่กระเพดเลยเนาะฮามาเบิร์นเรื่องคนมาเบิรงดอกเทสเลยนี่คือน้ำใหม่ห้าเฮดไปนทำห้าน้ำใหม่ไม่ทำน่าเสียดฮ่าเอาเกี่ยวมันเนาะเกี่ยวหน่อยนงเแหละทาบน้ำใหม่อยู่เอาต้เบิร์นวินัยถือปลาเหลือง

ไปกับเน่าก่อสามคนเอาน้ำเดียวกันเถอะแหละอันนี้เฮ็ดมอันน้เาโง่เลื้ยงนะพี่น้องแบบมันดอกมันบานมันคือแบบแบบอันนี้กี่ขั้นเดือนเนี่ยมันเลื้ยงเนี่ยคืออันนเฮ็ดพี่เบื่อซะแล้วเลยเอาเสียบเป็นโต๊ะหิบบลาบ้านเนี่ยมาเห็ดขายมันโอ้เฮ็ดเราโง่ได้ไหมเนี่เฮ็ดโง่เลื้ยงนาะแกงใส่กับน้ำมันแสบมือพี่น้องมันแสบบาด เปลือกน้ำใหม่แปลว่าพาเสลี่ยพามือไกเอไ่เปลือกอัมพลน้ำเดืบาดเจียต้องเลยเปือกน้ใหม่ลายมันคมเนาะยายป้อควัคนต้มตัดเรียบร้อยแล้วกันต้มขีแก่กันเนี่ยขดเมียนขดอังกอร์ด้วยอิ๋นๆน้ำไม่แน่ตีนนะมิ่งต้องไใส่เกลือโบ่เกลือเจดเดนไม่ร้าน,น,น,นยายป้อควรสิปรตีนเฮดเฮ็ดลงน แบบนี้แล้วแกงเสะพี่ละโมงเลยเป็นพอดีเป็นใครคึม้มาคึ้มพ้นหม่อีกแล้วเอาแค่ยังไม่มึน,นี่นะเอาแ,แต่สาวสาว้นตัวนะสีโต๊ะจ่เห็นเหมือนก้านไรหน่อยนะมัมน,คนคือบุ่งบนใหญ่คือกระเจา้าเข้าไปได้มีอยู่ามสีดอกนมงนนกระแบบเปลี่ยตีมันออกเพ็ดละโงกขาวสับเลดินแบบนี้แล้วพวกอีหยังกุดกุดแกง แม่สิโบให้ยไม่เตื่อกีดถึงเตื่อคือเก่าโยกีไปมาถลอดเนาะหลอดอันนั้นปลาเหอะมีอันนี้เป็นดอกกระเจียวเนาะมันแก่ซะแหละแล้วเหลือเก็บมาตัวมันแบบมันอ่อนแน่จังหน่อยเนาะใส่สองสามอันเนาะมันแก่เก็บตัวแก่มาหลายอันก็เลยถีบไปน้ำเนาะมันแก่พอดเลยสำเนียงไว้ใส่แกงเนาะใส่ตับแกงมาใหม่หมอกับผดแล้วหมอกทาหมอกจุดน่าจังไม่หินหนักหมอกยองยังนั่งแกงเนาะ ปลุนี่และงูลมือเดียวละสเลดเจ็บมึนี่และงูสิเกงใส้น้หม่ให้ปัวไว้แกงมาแล้วไงีิเกงใสนกันเบิรเบิร์นมกเบิร์นสนนะ้ามันเบลอร้ายจะใสนกันเบิร์นนะอนยเห็นไหม Arizona, ่แงงูขาวี่แงูเลี้ยงสเลดอะฮิตต่อไมันถามันบานเดยสลไฮ ที่เบื่อคล้ายๆแบบหาอนสิไลเอิร์เฮ็ดอันขี้ขั้นเดือนนั่นไหไม่ใ่คล้ายอ่ะเป็นขั้นเดือนเนาะได้แบบนี้ว่นเดือนเนาะได้เป็นหน่วยแบบนี่เป้ากระดานเฮ็ดเฮ็ดแน่เฮ็ดเนี่ยตื่นขึ้นวันสิไลเห็นหรอน้อยเดียวมุลีตอนเต่อสามข้อไปตื่นตอนแข็งตอ๊ะ ดอกบานดอกจูมเนาะมันเถอกันเลือกขี่กาว่าจะเอาไปเนื้อเพราะอมันจะไปเตลึกเตลสาก็จะไปตันเฮาไปแบบว่าฟ้าว่าฟังอันนี้นี่เนาะนั้นมันบับซวยแหละเขาไปบัซวยนะบุลุบบุลุ่ยนะบุค่ะถต่มันออกแค่ลายไปอีกปลาเพกแล้วอันนี้แล้วอันนั้นเด้กค้องอืมเพล็กปลาเพกออกแล้วคล้องด้ว ยายเปาะเพิ่นเอาไข่ไก่ใส่ถุงตกลงนําเนาะไข่ไก่ทั้ง5เนาะเจนบ๊บไว้จังละจึกนะเห็ดจะล้างเรียบร้อยเนาะนี่เป็นเ็ดปวนี่เป็นเ็ดลงอกยายเปาสิใส่แกงเนาะเ็ดลงเ็ดปวสิแบ่งไว้แกงมแรเนาะพมันหลายอยู่เ็ดลงเนเ็ดลงอกหลายเติบใส่กับแกง mới kèm với đèn sa hít quá cái nó đã hết lâu nữa rồi là ngô cái bên kèm nhất là ngô ตำข้าเบีอเด้อมันเตี่ยมบุมีมัพริกแล้วฮะแตงพริกแข่งพริกขาอ่อนเนาะมัพริกดิบฮะบุมี่นมีแม่นเบิดละ่ะถ้ากินกระเทียววัานี้ยังบุมี่มัมพริกกับหยาไม่เนาะสีดำสนดำ เอเขาเบือใส่เขาเบือเจ้เป่าโบราณบรยังน่นันอะไดแหละใส่มนีได้ ไมาปเนาเขาเส้นยะเขาา่อนา่อดละเดี๋มาน้เด้อวบ่ลมบวลกลังยน้ำคิ้วี้คิวเห็นละงหงหลังก็เนาะย้คิ้วอ่กินเห็ดอะอแล้วจะไปใส่น้ำังไงก็ไมใส่ในกระตอน

nhìn nó mãi lại nó mãi đúng này nó lại nó mãi bùng nó mãi lại nó mãi bùng nó mãi xóm bùng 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 ไม่มีน้ำ <ừ. S 1> แข็งค่ะใจวัดไปอีกหน่อยหนึ่งก็ใส,ส,ส่แหมนร้รายผมนี่ใส่อะใส่ลายใสแล้วอ้ติ๊บ ปลาแด่ข้างซ้ายดูกลาแดแดแกงบอกสิไสประแด่แกงเนาะน้ำไใส่น้ำใส่เนี่ยมีหองหัวมียแกงหัว ใหญ่อไหมัวเนะอานะอปให้สิเที่ยคนต้ใหญ่เขาเื้อน้ำไม้ต้องทำอาน้ำม,มันก็เป็นแบ่บนมัน้นขาบริจาบ พี่ยายเพิมอมาก,กินผักคาเนาะสิแ่งใหไเพนก่อนกินแบบปะเดีวว่าเบาเข็มมีผักคาาสไลมมากใส่พี่ยายเพิ่อมาก,ก็เลยสิใส่ผักหยแลวสิแ่งอะไเใช่ผักคาลงเนาะผักหยะกับเปลือ่น่ะเป็นได้ไั้ยจางแางเจอม่ใช่เ็นพบอบว เตาแก๊สหลุดเกงนคุ้มพื้นโดนเดี่ยวใสเ่เกลืออย่เนียพ่อแคตั้งให้พันยายแล้วจะเอาคะาลงอืมได้หอ,อล้า

มากินตเ็จนี้ปัญยาเปนมาจะเละประมากินข้นา,า,าแล้วก็าคาแ้ันไกนาค้าน่งโ่งบะมันไงกุนอยู่แล้วนี่ตักใส่ถ้วยถั่วต้นไ้ลงัเลว้าวชาอุ่น แงมากกินกตํม,มากมามาคนามามนามืนก็ตกมียเด้อตัมเคยกินตาําหอบเด้อก็ยิตอนเที่ยงตอนเด้อแสิกินได้เลยแล้วยำแรงมากะยะมีแม่นขนนนตัวหนึ่งใช่ไหมขนนนตัวเดียวขเาซคนขึ้นเลเลยขนะองอ,อ,อ,อนะันกีกระยลือหมอยำเดือดไนัน่น เอาใส่ถั่วให้พอนเด้น่าแห้งหอมถั่วเยป็นายโมคนรำมินกินป่ะคะนี่ว้าวสี่ยอดสี่ยอดเมนูวันนี้เจียวมกพริกตุ๋มไข่จังห้างที่ว่ามันโบผพากมันโบบอลหรเอยพี่น้อง มื่อสินนำเนี่ยปอก็เลยม,มาปิ้งนะแล้วก็มีปิ้งไก่แกงน้ำไหมที่บัวช่ค้าเนะาะถั่วนีแมนไซปักค้าแล้วก็มีหมกบวงมีข้องขาแล้วก็ต้องมีข้องหวานเนะะาปะปักค้ากับปลาค้าผักปลาแกงน้ำไหมกินกับอันยอดกระเทนอ่อนๆะมาลุยพี่เนาะบวงมาก่บวงมาเดี๋ยวพี่เนาะลุยใส่บวงตัวนี้ปักค้าตันวนี้เนี่จ่างเนี่ยปลาค้ากินนะอย่าจ่างจ่างวะแกงน้ำไหมนะ ัเป็นน้ำปลาแบบฮกินโจ๊กหอเมอสา่วจางจางนี่หนิมาเด้ยพี่น้องอันนี้เป็นเพ็ดละงเ็ดละงงเ็ดปวกเบือทรานวใแกงมะแรงมันลาอยู่แล้วนะสีกินมแกงกินมะแรงมอบุ้งกจางจางนะจางงครให้ปวกสองมง ปั่นกันเอาเจ็บละปั่นกันมันออกข้างๆยังไุ่นไปห้าลายเอังดียังไปไก่ของหอดไปห้าสิโตกะก่าันหรือบปออกันลาปีไหนครับปั่นได้หมแลใช่นี่มเคยเด็เลวอยู่ไหเห็นดิไม่เปิดบ่สเปิดเลย่้านใครอยู่รุมเหเจ้า อ <c ười> mm ืมสวนต้วส่นต mm ั hmm. right. ิวเด้อสิป่ะไปทำมือก่อนยิงขาก่นน้องเงบอกว่ามันเกินเทียงแล้วมันพากันหิ้วขาวนะเนายโอเคน้องผอกมันสามรคิมเนี่ยไ้่กว่าจะไม่ก่อนยิงขาก่อนเด้าวบอกอนหนะเนาะบายบายบายดี